รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนการเดินทางโดย โอชายะ กิมจูโคเรียรอยัลควีซีน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสีสัน 25 นชุดคาเฟ่เจอนี่ 24 ชั่วโมงกันนะคะ วันนี้พี่ฝ้ายนะคะ พาทุกท่านมาเปิดร้านนะคะ รอพี่เอ๋อยู่ที่ลาดพร้าวซอย 19 นะคะ กับร้านคาบูชะซูชินะคะ ซึ่งร้านเนี้ยเขามีเสน่ห์และก็มีความใกล้เคียงกับประเทศญี่ปุ่นมากๆเลย เพราะว่าพี่เอ๋บอกว่าห้ามแพ้พี่เอ๋เลยสำหรับเทปนี้นะคะ พี่เอ๋จะพาไปไหนคะ งั้นเดี๋ยวขอตามไปก่อนนะคะ
จากที่พี่เอพิธีกรของเราได้พาคุณผู้ชมไปชมร้านค้าต่างๆ มากมายภายในโตเกียวสเตชันและได้แวะเข้าร้านเบเกอรี่ที่ขึ้นชื่อที่สุดของประเทศญี่ปุ่น นั่นก็คือร้านลาเทอรี่ ที่การันตีความอร่อยด้วยสาขาที่มีมากถึง 12 สาขาในโตเกียวค่ะ และเจ้าของร้านลาเทอรี่นะคะ เขาได้แอบกระซิบมาว่าร้านลาเทอรี่สาขาที่ตั้งอยู่ในโตเกียวสเตชันแห่งนี้ มีรายได้ประมาณ 500,000 บาทต่อวันเลยทีเดียวค่ะ แม้ พี่เอรู้อย่างนี้แล้ว ไปถึงร้านทั้งทีก็ไม่พลาดที่จะลิ้มลองเมนูเด็ดของทางร้านนะคะ เมนูแรกเลยก็คือ พุดดิ้งคาราเมล พุดดิ้งแสนอร่อยที่มีคาราเมลรสหวานนุ่มละมุนลิ้น ถูกบรรจุภายในขวดใสแสนน่ารักขวดนี้นั่นเองค่ะ และต่อด้วยขนมที่เขาว่าขายดีที่สุดในร้านเลยนะคะ นั่นก็คือ Honey Butter Cake ค่ะ เป็นขนมเค้กอบกรอบที่มีรสชาติหอมหวานแสนกรอบอร่อย แต่ความหอมหวานของเบเกอรี่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ วันนี้พี่เอจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเรื่องเบเกอรี่ ว่าแล้วก็รีบตามพี่เอไปชมกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อากาศหนาววันนี้ในกรุงโตเกียวครับ เป็นอีกวันหนึ่งที่ผม และคาเฟ่เจอร์นี่24 ชั่วโมง พาท่านมาดม กลิ่นใส ๆ อากาศบริสุทธิ์นะครับ ณกรุงโตเกียวครับ วันนี้ผมคิดว่าอากาศกลมๆ น่าจะอยู่ประมาณสัก 6 องศาครับนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ เรายังคงอยู่กับ ร้าน ลาเทอรี่ครับ แต่สำหรับวันนี้ลาเทอรี่เป็น เบเกอรี่ครับ ขนมปังครับท่านผู้ชมครับ เราเข้าข้างในได้เลยนะครับ
สวัสดีคร
ยังเจัอคุณแซลลี่เหมือนเดิมครับ
บ ชิมอะไรใหม่ไหม
เกือบแล้วคุณแซลลี่ How are you today?
สวัสดี
How are you today? ท่านผู้ชมครับ วันนี้ที่ผมนัดคุณแซลลี่มานะครับ เพราะว่าต้องให้คุณแซลลี่แนะนำลาเทอรี่อีกมุมหนึ่ง
ครับ
นะครับ ซึ่งวันนี้ร้านนี้คือเบเกอรี่
ใช่อันนี้เป็นขนมปังเบเกอรี่ต่างๆครับ
เป็น bread เลย ที่นี่จะได้กลิ่นของขนมปังแป้งขนมปังเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วที่อยู่ข้างหลังผมกับคุณแซลลี่นั่นก็คือตู้อบเลย
อันนี้เป็นตู้อบเป็นเตาเป็นหินเลย
เป็นเตาอบหินเลยนะครับเนี่ยฮะให้ความร้อนดีมาก
ทั้งตัวเป็นหินเลย ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Ladurée ครับ
ใช่ครับ
นะครับ ขนมปังที่อยู่ที่ Ladurée นะครับ ก็จะมีหลากหลาย รสชาติมากนะครับ ที่ผมเห็นอยู่ข้างหน้า อันนี้ครับ น่าจะเป็นสตรอเบอรี่ เป็น bread นะครับ อันนี้เป็น bread นะครับ แล้วก็มีชาเขียวนะครับ มีขนมปังซึ่งจัดเป็นรูปหน้า ของหน้ายิ้มนะฮะ หน้าคนด้วยนะฮะ คุณเซรี่ตรงนี้อะไรครับเนี่ย
ครับอันนี้เป็นขนมปังคล้ายกันที่ เป็นแบบเก่าของฝรั่งเศสฝรั่งเศสขนมปังเก่าก็เป็นแบบนั้นแหละ
อ๋อ สไตล์ฝรั่งเศสนะครับ เป็นแบบเขาเรียกว่า original
โบราณนิดนึง ใช่ครับ
นะครับ แขกจะเข้าร้านกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะคล้ายๆโดนัทแต่จริงๆคือเบเกอรี่นะครับแล้วมีหน้าต่างๆกันนะครับ
ใช่ครับ
อย่างอันนี้จะมีไส้ด้วย หนึ่งกล่องนะครับ การพิถีพิถันในเรื่องของกล่องนะครับ ที่เขาจะดีไซน์มานะครับ
ใช่ครับ
เขาใช้คำว่าโดนัท เหมือนกัน นะครับ ของ Ladurée นี่นะครับคือโดนัทตำรับ Ladurée ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมเป็นอะไรที่แบบ โอ้โหใจเลยนะครับ ได้มาเจอเบเกอรี่แบบเต็มอิ่มและในสไตล์ยุโรปแท้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้จะพาผู้ชม ไปอีกสักหนึ่งที่ครับ เป็น ภัตตาคารครับ แต่ก็ยังคงเป็นภัตตาคารของ Ladurée อยู่นั่นเอง เป็นภัตตาคารสไตล์ฝรั่งเศสครับนะครับ เดี๋ยวมีอยู่ไม่ไกลครับ อยู่ฟากนู้นของถนนนี่เองครับนะครับ เดี๋ยวตามไปครับ
โอ้ยพี่เอ๋คะอยากเห็นร้านลาเทอรี่ใกล้ๆจังเลยว่าเป็นยังไงบ้างงั้นเดี๋ยวพี่เอ๋พาเราไปดูกันในช่วงหน้าดีกว่านะคะตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ ข้างในดีกว่า
สนับสนุนการเดินทางโดย T-Way Billion Coffee and Ice Cream AJ DVD Home Theater
ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะยังคงอยู่ที่ร้านราเชอรี่ค่ะพี่เอ๋บอกว่าร้านนี้นะคะก็จะมีของหวานแล้วก็เมนูเบเกอรี่ที่มีความแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนที่อื่นค่ะพี่เอ๋บอกว่าให้จับตาดูดีๆเลยนะคะ
ร้านนี้ก็คือร้านใหญ่ ตรงที่โตเกียวสเตชันคือ เป็นเหมือนกับ mini shop นะครับเป็นโชว์รูมซึ่งตรงนั้นจะขายแต่ของพวก souvenir ต่างๆนะครับแต่ที่ลาเทอรี่เนี่ยก็จะเป็นร้านที่มีผลิตภัณฑ์แทบจะครบทุกอย่างเลยครับเดี๋ยวผมพาท่านเข้าไปชมข้างในครับ ร้าน สไตล์น่ารัก นะครับ เป็นอะไรที่ เหมาะกับอากาศอย่างนี้จริงๆครับ บรรยากาศดีจริงๆครับ พวกช็อกโกแลตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะสวยงามนะมีตุ๊กตาหมีมีอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะครับเขาจะทำมาค่อนข้างจะ ให้ความสำคัญกับทาง พวกลูกของลูกค้านะครับที่เกี่ยวอะไรกับพวกของที่ระลึกนะครับอย่างเซตนี้นะครับราคา 1,124 เยน นะครับก็จะมีขนมเค้กเป็น <coughs> เหมือนชิฟฟ่อนเค้กนะครับ มี honey cake ที่เป็นรูป teddy bear นะครับแล้วก็มีแครกเกอร์อยู่ด้านในน่ารักครับ <coughs> หรือจะเป็นช็อกโกแลตเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตนะครับซึ่งเขาก็จะเป็น homemade ช็อกโกแลต รับช็อกโกแลตมีสักตัวไหมครับ นะครับ ส่วนนี้ก็คงจะเหมือนกับ ลักษณะ cake and เบเกอรี่บ้านเรานะครับ เมื่อกี้ผมซื้ออันนี้ไปฝากท่านผู้ชมนะครับแต่เดี๋ยวผมจะต้องเป็นเจ้าของ หนังสือ Book Bear เล่มนี้ครับ เขาทำเป็นแพ็กเกจเหมือนกับกล่องหนังสือเลย เห็นไหมครับเปิดมาปุ๊บจะเจอ จะมี teddy bear 6ตัวด้วยกันนะครับ ในร้านจัดออกมาค่อนข้างเรียบง่ายนะครับแต่ดูสไตล์ดีมากนะครับโคมไฟที่เขาใช้ นะครับ ลักษณะของการจัด display นะครับเห็นไหมครับการจัด display ที่ผมเคยเรียนท่านผู้ชมว่า เขาจัดโดยที่เจ้าตุ๊กตาหมีที่เป็น honey cake เนี่ยจะไม่ใช่มีเขียนมีตามีจมูกมีปากแต่ตาหูจมูกปากจะไปอยู่ที่ packaging ครับ ท่านผู้ชมครับดูนี่สิครับ รสส้ม นะครับ ดูดีไซน์ยังไงยังไงก็ดูน่ารัก นะฮะ เก๋ไก๋มากนะฮะเป็นกล่องเลยนะครับแหมอย่างนี้ถ้ายังอยู่ในเทศกาลตรุษจีนผมจะรีบซื้อไปให้เลย นะครับส่วน packaging ต่างๆนะครับ ดีไซน์ <coughs> โดยบริษัท Mix Brain นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ออกแบบได้ดีมาก นะครับแล้วก็ มีการ <coughs> วางแผนที่ค่อนข้างดีนะครับในญี่ปุ่นเนี่ย packaging ถือเป็นเรื่องสำคัญครับและเป็นเรื่องที่จะทำให้สินค้าขายดีหรือไม่ดีด้วยนะครับ วันนี้ Cafe Journey 24 ชั่วโมงไม่ได้มาเฉพาะแค่มาดูร้านเฉยๆบอกแล้วครับมากับเราต้องมีอะไรพิเศษจริงๆผมนัดหมายกับคุณแซลลี่ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ไปเจาะลึกกับขั้นตอนการทำเบเกอรี่ของ Luxury ข้างในครับเดี๋ยวตามผมมาครับ เชิญเลยครับท่านผู้ชมครับ ลักษณะ homemade เบเกอรี่นะครับอ่ะ ผมเจอคุณแซลลี่พอดีครับฮัลโหลแซลลี่
ฮัลโหลสวัสดี
โอ้โห
โอ้กำลังจะชิม
นะฮะ
fresh milk
อะไรนะครับเนี่ย
fresh cream
Fresh cream เหรอครับ
ใช่ครับอันนี้
โหท่านผู้ชมน่าทานมาก นะครับ
โอ้อันนี้เป็นวัตถุดิบที่ต่างๆทำเค้ก
นี่กำลังจะทำอะไรครับเมนูอะไรครับอันนี้
กำลังทำเค้กทำ fresh cream
Fresh cream นะครับอ๋อ
ใช่
โอ้โหนี่ลงมือเองเลยเหรอ
เออ ก็มีเชฟอยู่
<laughs> เชฟแนะนำเชฟหน่อยไหมนะฮะ
อ่าโคมาดาซัง อันนี้เดี๋ยวแนะนำนิดนึงที่นี่เชฟอยู่ที่ชื่อ
ครับ ใช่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 
โคมาดาซัง
นะ
โคมาดาซังเขาเคยอยู่ที่ฝรั่งเศส6 ปี
อ๋อ
เรียนเกี่ยวกับอันนี้ขนมปังเค้ก
โดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะ
อ๋อ I see นะ6 ปีนะครับท่านผู้ชม
ปี
โอ้โห เห็นหน้าตาของขนมเขาแล้วก็อยากจะรับประทาน แต่จริงๆก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าเขาทำยังไง แล้วก็ใช้กรรมวิธีอย่างไรถึงมัดใจ แล้วก็มีหลายสาขา ไปหลาย ๆ ที่ไปไหนก็เจอลาเทอรี่ เอ๊ะ เป็นอะไรยังไง เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันดีกว่าค่ะ
สนับสนุนการเดินทางโดย ยูนิฟ เชสเตอร์ คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า ร้านคาโบชะซูชิตั้งอยู่ที่ใด ส่งคำตอบมาที่แฟนเพจ Cafe Journey 24 ชั่วโมง ผู้โชคดี 3 ท่านรับ gift voucher มูลค่า 500 บาทจากทางร้านค่ะ
กลับมาช่วงที่ 3 ของรายการนะคะ พี่เอ๋ยังคงอยู่ที่ร้านลาเทอรี่ค่ะ เขาบอกว่าร้านเนี้ยเสน่ห์นะคะยังไม่หมดค่ะ เพราะเราต้องไปถึงครัวเขาเลยว่าเขามีกรรมวิธีการอย่างไร เหมือนกับที่ฝ้ายพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านคาบูชาซูชิแห่งนี้นะคะ เมนูที่เตรียมเอาไว้นำเสนอในช่วงท้ายรายการบอกได้เลยว่าห้ามพลาด รสชาติเนี่ยนะคะ นั่งตรงนี้ก็อยากจะกินแล้วล่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ตามพี่เอ๋ไปก่อนดีกว่าค่ะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรานะครับจะไป ชมกรรมวิธีที่เขากำลังทำเค้กสตรอเบอรี่ครับนะฮะนี่นะฮะสวยงามมากเลยครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเริ่มต้นดูกันเลย เดี๋ยวไหมฮะ อ๋อตอนนี้ เชฟเราเริ่มทำแล้วนะครับ เขาจะเขียนชื่อด้านบนนะครับ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นคำอวยพร ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็จะเหมือนกับ ซื้อเค้กและแถมการ์ด
ครับ
นะครับ แต่นี่เขาทำเป็น การ์ด น้ำตาลนะครับแผ่นซึ่งวางไว้ แล้วเขาก็จะสลักเขียนลายเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็เขียนข้างบนเนี่ยเขาเป็นเครื่องหมายคำพูดเปิดเป็นหัวใจ แทนเครื่องหมายคำพูดนะครับ แล้วก็จะเขียนชื่อไปอย่างเช่น ชื่อคุณแซลลี่นะฮะชื่อผมชื่อท่านผู้ชมนะฮะก็เขียนไปตรงนี้ตาม made to order นะครับ และนี่ก็คือเค้กสตรอเบอรี่นะครับ หรือ เราเรียกว่าเค้กรวมเบอร์รี่แล้วกันนะครับนะท่านผู้ชมคิดว่าไงครับ น่าทานไหมครับ ที่ทำอยู่เมื่อกี้ครับ ออกมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
2,310 เหรียญ
ประมาณ
อ่า
3 40 6 700 บาท
700กว่าบาท
700 กว่าบาทนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเป็นศิลปะของ Lattery ครับ นะฮะเรามาถึงวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่า เราพาท่านผู้ชมจากที่เรียกว่าหน้าร้าน
ครับ
ที่โตเกียวสเตชันนะครับของ Lattery นะครับ ไปจนกระทั่งถึงในครัวเลย บุกเข้าไปในห้องทำเค้กเลยนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เราเจาะลึกกันเต็มๆนะครับกับทางเบเกอรี่ของ Lattery นะครับต้องขอขอบคุณทาง
ครับ
Lattery ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ครับ ขอบพระคุณครับราตรีสวัสดิ์ครับ Good night Good night Good night.
พี่เอ๋คะวันนี้ฝ้ายเอาเมนูเด็ดของร้าน คาบูชะแห่งนี้มาฝากกันค่ะ ต้องแข่งกับพี่เอ๋สักหน่อยเพราะว่าหลายคนบอกว่าพามาแต่ละร้านน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ เอาเป็นว่าร้านนี้นะคะ สะดวกสบายไม่พอยังมีเมนูที่น่าสนใจอีกหลายเมนูคัดสรรมาแล้วอยู่ตรงหน้านี้เลยค่ะ กับเมนูแรกเลยกับซาซิมิเซตซีค่ะ ซึ่งเซตนี้นะคะเขาประกอบไปด้วยทูน่านะคะ แล้วก็แซลมอน แล้วก็ซาซิมิอีกหลายชนิดเลยค่ะ ที่คัดสรรแล้วก็จัดแต่งมาพร้อมรับประทานนะคะ เสิร์ฟสดๆ พร้อมน้ำแข็งตรงนี้เลยล่ะค่ะ ต่อด้วยนะคะเป็นซูชิเซตซีค่ะ ซึ่งตรงนี้ใครที่ชอบทานข้าวซูชิอร่อยๆ นุ่มๆ กับเนื้อปลาอร่อยๆ ก็สามารถสั่งเมนูนี้ได้เลยนะคะ และถ้าใครเป็นสาวกแซลมอนนะคะ ต้องห้ามพลาดเมนูนี้ค่ะกับกูรุแซลมอน roll ค่ะ ซึ่งแซลมอนที่เขานำมาใช้นะคะ ได้ผ่านการ grill เล็กๆนะคะ โรยด้วยข้าวญี่ปุ่นที่รสเลิศนะคะ แล้วก็มีน้ำซอสพิเศษเฉพาะตัวในการรับประทานค่ะถ้าไม่ต้องจิ้มโชยุเลยนะคะคุณผู้ชม หรือถ้าใครที่เป็น meat lover ก็ต้องเป็นเมนูนี้เลย กับเมนู ไฮกะตะวากริวค่ะ เนื้อเขาแร่เนี่ยบางๆคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีซอสพิเศษนะคะ ข้าวคำเล็กๆ เพื่อมีรสชาติหวานๆของข้าวซูชิสักนิดนึงนะคะคำนี้นะคำเดียวก็เหมือนขึ้นสวรรค์แล้วคุณผู้ชม แต่ใครชอบความพิเศษเฉพาะตัวนะคะ แนะนำ2คำนี้ค่ะกับ 2คำที่ เหมือนขึ้นสวรรค์ค่ะ กับเมนูแซลมอนโฟกาแล้วก็โฟกาแซลมอน wrap ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นเมนูพิเศษของร้านนี้ ตบด้วยของหวาน อันนี้นี่ไฟขอบอกเลยนะคะว่าไฟสั่งไป 2 ก้อนเลยละค่ะสำหรับไดฟูกุ ซึ่งมีสตรอเบอรี่จากญี่ปุ่น แล้วก็ห่อด้วยแป้งไดฟูกุบาง หอมนุ่มมากๆเลยละค่ะ การที่เราจะมาพูดอย่างเดียวว่าอร่อยแล้วก็น่าสนใจคงจะไม่เห็นภาพนะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตชิมให้คุณผู้ชมได้เห็นกันดีกว่าค่ะ ว่าความนุ่มของเนื้อปลาหรือว่าความสดของอาหารที่ร้านแห่งนี้เป็นยังไงนะคะ ขอเป็นเมนูนี้เลย คุณผู้ชมก็สามารถมาที่ร้านนี้ได้นะคะ ตั้งแต่ 11 โมงจนถึงบ่าย 2 นะคะ แล้วก็ 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ หรือว่าจะมาเวลาวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็ 11 โมงถึง 4 ทุ่มมาได้ตลอดเลยละค่ะ กับร้านนี้เลย คาบูชะซูชินะคะ ซึ่งอยู่ตรงลาดพร้าวซอย19 นี่เองค่ะ จอดรถสะดวกสบาย แล้วก็บริการของร้านนี้นะคะ บอกได้เลยว่าน่ารักมากๆค่ะ บรรยากาศร้านก็ดีแหมพูดถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วก็มีเสน่ห์มากมายที่น่าสนใจค่ะ แต่คราวหน้าบอกได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ารายการของเราจะไม่ได้อยู่แค่ประเทศเดียวค่ะ จะพาไปเที่ยวที่ประเทศอะไรต้องติดตามนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการสีสัน 25 นชุดคาเฟ่เจอร์นี่ 24 ชั่วโมงแล้วนะคะ ติดตามฝ้ายแล้วก็ทีมงานทุกคนได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ さよなら。